Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why.
อืม โอเคครับผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านนะผม วันนี้กับผม bonnie TV ไทย พบกับวันเสาร์ของเราเอง ชื่อรายการก็โอ้ล้อเลียนเนาะแต่ไม่เป็นไรวันนี้จะมาเล่นไฟเดอร์สตรีมวันศุกร์ที่ศาสตร์ฝันหวาน อืมว่าเอาพี่แล้วไฟเดอร์สตรีมจะเล่นเงินไม่มือถือนะพี่ ไม่รู้ผมนี่ครับ นี่ แบบนี้ครับ ตัวเกมก็เหมือน พี พี ซี ครับผมอันนี้เป็น P กดเข้าไปเลยครับ ผมจะไม่สอน ผมจะสอนก็ต่อเมื่อมีคนดูถึง เจ็ดสิบด้วยกันนะเพราะว่ามันเป็นเกมพิเศษ ถ้าเกิดครบเมื่อไหร่วันนั้นเดี๋ยวผมมาสอนกันเจ็ดสิบนะครับ ผมบอกใต้คลิป ไม่ได้ผมบอกในคลิป ดูกันว่าเกมเจสันมันโหดสับมันห่างขนาดไหนจริงๆเวอร์ชันแรกผมก็ได้เล่นไปแล้วนะ เวอร์ชันแรกเป็นคนแค่ฆ่าแค่สองคนเอง แต่เวอร์ชันนี้อัปเกรดแปลงบ้างไหม ไม่เหมือนครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเจสันฆ่าคนตรงนู้น นะครับ อัปเดตใหม่ ถ้าใครไม่ได้เล่นโอ้โหอดใจเป็นล้านปีเลยเนี่ยผมกล้าพูดเลย ดู โอเค กด กดอันบนนะครับ ถ้าเกิดใครมีแล้ว กดอันล่างอันล่างเป็นเล่นแบบคน ผมเล่นเป็นเจสัน ตอนนี้มันมีเนื้อเรื่องนะครับ ไม่เหมือนปีก่อน อืม อืมเดินมาเหรอ เดินมาเหรอสัตว์ มึงเสร็จกูแน่ เฮ้ย เฮ้ย มึงไปไหน อ้าว แม่งมาถึงปุ๊บปุ๊บมึงแยกกันเลย นี่ครับ กดตรงนี้ครับ นี่ไอ้ขาวๆกดไปเลยเดี๋ยวมันก็จะโหลด อัปเดตแผ่นใหม่นี่โคตรดีเลย จริงๆหน้าโหลดอะเป็นเป็นหน้าแบบนี้ครับผมนี่เป็นหน้าเจสันแบบนี้ แต่หน้าใหม่เป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นคนที่แบบกำลังมาตั้งแคมป์แล้วก็มีบ้าน อือหืออยู่กับไฟเดย์สตีฟสุดที่สาตรงนี้เลยครับนี่ เห็นไหมก็โอเคเราเสียแล้วเรา ก็ได้ เล่นเล่นเล่น
Jason, my boy,
เสียง
do you know what your gift is?
เสียง
No matter what they do to you, you cannot die. You can never die.
แค่ว่ากลัวว่ะเฮ้ยไม่ต้องกลัวเราเราเป็นเจสัน อ่าเราเป็นฆาตกรสุดโหด โอเคนะครับแต่ผมจะตามหาคนคนก็หาง่ายมากขึ้น จริงๆคนหาง่ายนะเนี่ย มา คือเจสันฆ่าทุกคนคอยดูท่าครับ นี่ครับ เลือดออกครับ ปกติจะไม่มีเลือดอืม อืมดูสมจริงมากขึ้น นี่เปล่า เฮ้ยเจอคนครับ เฮ้ยเจอคนเฮ้ยแม่งขี้โกง เฮ้ยขี้โกงว่ะ เฮ้ยขี้โกง แม่งวิ่งก็ช้า เราเนี่ยวิ่งก็ช้า อืมจะฆ่าเจสันได้ไหมเนี่ยทุยจะฆ่าคนได้ไหมเนี่ยอยากให้มันวิ่งติดบั๊กว่ะ มันก็จะรู้แบบตรงนี้ นั่นกูว่า วิ่งวิ่งไปไหน อ้าว มันเต็นนี่ เฮ้ย วิ่งติดแล้วใช่ไหมเออแม่งวิ่งติด แม่งวิ่งมาซะไกลเลย วิ่งกลับมาหาเต็นท์ว่างั้น <laughs> ตาแล้วเต็นท์มีคนอยู่เปล่าวะ ไม่มีคนอยู่อ่ะ เฮ้ยเจสันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเจสันอ๋อมีคนนอนในหนังอยู่ครับมันทำแบบนี้แบบนี้นี่นี่นี่ โอ้ย โอ้โห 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 ดูหักนะมั้ง เสร็จเสร็จเนี่ย อันนี้ไม่ต้องเจอของหนักหรอก เฮ้ยทำอะไร โอ้โห โอ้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  อ้า โอ้ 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 อ้า โหดมาก โอ้ แนะนำเลยกินต้องเล่นเลย เดี๋ยวขอคนดูเจ็ดสิบแล้วกัน นี่ผมเป็นฆาตกรเจสันสุดโหด เพิ่งออกมาแคสเกมมาเนี่ยแหม ไม่ไม่ได้ไม่ได้เจอกันมานาน วันนี้ก็เป็นสีแดงเนาะ อินโดสีแดง ก็เล่นแบบฆ่าเจสันให้ดู นู่นมีนั่นมีนี่มีนู่นวนวอร์ปได้อะไรเงี้ย ก็เจสันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาเจสันบอกก่อนดิ เจสัน อ้าวเงียบ โอเคครับผม ขอปิดคลิปก่อนเลยนะ บาย บาย
Bring back the summer.